Hi สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Hi Run นะคะ รายการที่จะพาคุณไปดื่มด่ำกับงานวิ่งต่างๆทั่วโลก และคลิปนี้ค่ะ เราจะมาเล่าแล้วก็มารีวิวให้ฟังถึงงานวิ่งที่เราไปแล้วแต่บ่ได้วิ่งเด้อน่าเสียดายมากค่ะ นี่โชว์อยู่บนเสื้อเลยค่ะ บุรีรัมย์มาราธอน 2025 มีอะไรน่าสนใจบ้างไปฟังกันนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังเป็นข้อๆค่ะ งานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเดือนมกราคมค่ะ ซึ่งตรงกับช่วงหน้าหนาวพอดีเนาะอากาศก็น่าจะเย็นๆฟินๆค่ะ และปีนี้เลย 2025 ระยะ full เนี่ยเขาปล่อยตัวตอนเย็นค่ะ ก็ถือเป็นงาน Night Running ไม่กี่งานในประเทศไทยนะคะ เนื่องจากในปีที่แล้วนะคะ 2024 งานนี้ค่ะ ได้ Ranking World Athletics ระดับ Gold Label เราก็เลยรีบสมัครเลยนะ เพราะว่าอยากจะมาเข้าร่วมวิ่งในปี 2025 ค่ะ แต่มีข่าวช็อกนะคะ เมื่อตอนกลางปีที่แล้วเนี่ยบอกว่างานนี้หลุดออกจาก Gold Label ไปแล้ว ซึ่งก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ก็คิดว่าก็คงไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าถึงจะไม่มีชื่อชั้นระดับ Gold Label เนี่ย แต่มาตรฐานแล้วก็ความสนุกสนานนะก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะเนาะ หลังจากที่เราสมัครออนไลน์เรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะทำการส่ง bib แล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ มาตามที่อยู่ที่เรากรอกไว้ให้ที่บ้านเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องไปรับ bib ในงาน Expo เหมือนงานวิ่งอื่นๆทั่วไปค่ะ ก็จะส่งมาช่วงปลายปีนะ น่าจะประมาณ 1-2 เดือนก่อนที่จะวิ่งอะค่ะ ส่วนนักวิ่งคนไหนนะคะ ที่เป็นสายมูสายเลขเด็ดอยากจะเลือกหมายเลข bib ที่ตัวเองชอบก็สามารถไปซื้อหมายเลขที่ถูกใจได้นะคะ โดยราคาก็จะแพงขึ้นไป แต่ว่าเงินในส่วนเนี้ยเขาก็จะนำไปร่วมทำบุญให้กับโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ แต่ว่า bib ที่สามารถเลือกเลขได้เนี่ยมีแค่ 128 หมายเลขเท่านั้นค่ะ และภายในงานนะคะเขาก็จะมีรถรับส่งค่ะ เป็นรถ2แถวท้องถิ่นเนาะส่งจากบริเวณจุด finish มาจุดสตาร์ทแล้วก็ส่งตาม <laughs> ที่จอดรถค่ะ ก็สะดวกดีเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งค่ะ ส่วนจุดสตาร์ทนะคะอยู่ที่สนามช้าง International Circuit ก็คือสนามแข่งรถ แต่จุด finish ค่ะจะอยู่ที่สนามฟุตบอลนะคะ ซึ่งเป็นคนละจุดกันเนาะแต่ว่าอยู่ใน area เดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีเข้าไปยังจุดสตาร์ทนะคะ ก็เข้าได้ทางประตูฝั่งโดมแก้วค่ะ เมื่อเข้าไปก็จะเจองาน Expo แล้วก็อย่าลืมเอา bib ที่รับมาแล้วเนี่ยไปเช็คชิปก่อนที่จะไปรอปล่อยตัวนะคะ และสำหรับจุดจอดรถของงานบุรีรัมย์มาราธอนนะคะ ก็จะมี 2 โซนหลักใหญ่ ๆ ค่ะ โซนแรกก็คือบริเวณสนามช้าง International Circuit ก็คือสนามแข่งรถอะนะคะ อยู่ใกล้กับจุดสตาร์ทเลยค่ะ บริเวณที่ 2 นะคะก็คือโซนที่อยู่ใกล้กับสนามช้างอารีนาค่ะ ก็คือสนามฟุตบอล ตรงนั้นจะใกล้กับจุด finish ค่ะสำหรับนักวิ่งที่มาวิ่งนะคะ เพื่อความสะดวกเนี่ยเราแนะนำให้จอดบริเวณจุด finish ค่ะ เมื่อวิ่งเสร็จแล้วก็จะได้กลับบ้านได้เลย แต่ถ้าใครที่มาจอดบริเวณจุดสตาร์ทนะคะ ระหว่าง 2 โซนเนี้ยเขาก็จะมีshuttle bus ที่เป็นรถรับส่งเชื่อมระหว่าง 2 จุดนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราจอดรถที่บริเวณจุดใกล้ๆกับจุดสตาร์ทนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางเรื่อยๆ เราก็เดินตามป้ายมาเลยค่ะ เข้างานไป ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถติดกับสนามช้าง International Circuit เลยนะคะใครที่มาเร็วเนี่ยก็จะได้จอดข้างในตรงนี้ ส่วนใครที่มาช้าหน่อยก็จะต้องขยับออกไปจอดข้างนอกนิดหนึ่งค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยค่ะ สนามช้าง International Circuit นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มาชมกับบรรยากาศการปล่อยตัวแล้วก็งาน Expo ของบุรีรัมย์มาราธอนกัน ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง ไปกัน ใกล้ๆงาน Expo ก็จะมีจุดฝากของค่ะ สามารถเอาสัมภาระเนี่ยไปฝากได้สำหรับนักวิ่งระยะฟูลมาราธอนนะคะ ก็ฝากของที่จุดสตาร์ท หลังจากนั้นเขาก็จะมีรถขนย้ายของของเราเนี่ยไปรอที่จุด finish เลยค่ะ แสดงว่าหลังจากที่คุณเข้าเส้นชัยแล้วก็ไปรับของที่เส้นชัยได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลับมาที่จุดสตาร์ทอีกสำหรับการปล่อยตัวที่นี่นะคะ หน้าสุดเนี่ยเราจะคุ้นว่าบล็อกหน้าสุดคือบล็อก A ใช่ไหมคะ แต่ว่าบล็อกหน้าสุดของงานเนี่ยเรียกว่าบล็อก E เข้าใจว่าอาจจะย่อมาจาก Elite เนาะบล็อก E ก็จะเป็นบล็อกหน้าสุดค่ะก็จะเริ่มปล่อยตัวตอน 6 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ cut off 7 ชั่วโมงค่ะ คือตี 1 ครึ่งนั่นเอง ดูจากที่พรีวิวนะคะ เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่ 9 ของสนามนี้ ทำให้เขาจัดกองเชียร์มาแบบเป็นกองเชียร์ 5 ภาคอะตลอดเส้นทางวิ่งเลยคือสนุกมากอะนะคะ เหมือนว่าได้ไปวิ่งเองไหม แต่ว่าอันนี้คือฟังเข้ามาเนาะ บางคนก็บอกว่าเหมือนเป็นเทศกาลดนตรีที่มีระยะทาง 42.195 ค่ะ แทบจะไม่ใช่งานวิ่งละ แทบจะเป็นงานเทศกาลดนตรีมากกว่า และสาเหตุที่เราบ่ได้วิ่งเด้องานเนี้ยอดวิ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนพอเดาได้ นั่นก็คือค่าฝุ่น PM 2.5 ที่ขึ้นสูงในช่วงหน้าหนาวนะคะ เราอะตัดสินใจยากมาก คือพยายามยื้อจนถึงวันสุดท้าย พยายามเช็คค่าฝุ่นทุกวันเลยนะคะ แต่วันวิ่งจริงอะค่าฝุ่นก็ยังสูงอยู่ 166 USAQI ก็เลยตัดสินใจโอเค ตัดใจไม่วิ่งนะคะ แต่ไหนๆก็ไปถึงบุรีรัมย์ละ ก็เลยไปเก็บฟุตมาฝากทุกๆคน แล้วก็ไปถ่ายรูปไปดูบรรยากาศงาน จอยๆ เพลินๆ จนเขาปล่อยตัวกัน เราก็เดินน้ำตาตกกลับบ้านกลับที่พักนะคะ กลายเป็นว่าอดวิ่งไปตามระเบียบค่ะ ถึงจะไม่ได้วิ่งในปีนี้นะคะ ก็ต้องมีสักปีหนึ่งแหละที่เราจะได้กลับมาวิ่งงานบุรีรัมย์อีกสักครั้งหนึ่ง ยังไงเราก็ต้องมาวิ่งงานนี้ให้ได้ค่ะ ก็คือเป็นหมุดหมายละนะคะ เป็นคนไทย เป็นนักวิ่งไทยที่ไม่ได้วิ่งงานบุรีรัมย์นี่มันบ่ได้เด้อ มันต้องได้วิ่งสักปีหนึ่ง เอาละค่ะ ก็ขอจบคลิปการรีวิวสั้นๆนะคะ เพียงเท่านี้สำหรับงานวิ่งบ่ได้วิ่ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในปีนี้เรายังมีแผนไปวิ่งอีกหลายงานเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าเราจะพาไปวิ่งที่ไหนกันบ้างกับช่อง Hi Run ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานของช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย